สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้คอมมูเตอร์เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2010 นะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 นะ ก็ดูรถกันได้ที่รังสิตคลอง1นะคันนี้ราคาไม่แรงนะฮะ ก็เครื่องช่วงล่างดีนะฮะ ก็เบาะมีขาดนิดหน่อยนะฮะ ก็สำหรับท่านใดมองหารถใช้งานใช้ส่วนตัวใช้กิจขนส่งคันนี้เหมาะ นะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่
Okay.
375,000 บาทครับผมนะฮะก็น็อตไม่มีขยับนะเดิมๆเครื่องช่วงล่างดีนะสำหรับท่านใด
Yeah.
สนใจก็โทรหากิ้งกลางหาผมกันได้เลยนะฮะก็ดูรถกันได้ที่รังสิตคลอง1นะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไปด้วยสำหรับช่องตู้มือสองรถบ้านฝากขายพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ